แบบจำลองฝน สิบถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน ช่วงบ่ายถึงเย็นวันที่ สิบ มีฝนฟ้าคะนองตกหนักบางแห่ง ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ส่วนภาคตะวันออกและภาคอีสานตอนล่าง ภาคอีสานฝั่งตะวันตกมีฝนเล็กน้อย ช่วงค่ำถึงดึก ฝนลดลง มีฝนเล็กน้อย ภาคเหนือ ภาคใต้ฝั่งอันดามัน หลังเที่ยงคืนถึงเช้ามืด มีฝนเล็กน้อยภาคเหนือตอนล่าง ใกล้ทะเลอันดามัน และทะเลภาคตะวันออก เช้าวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน มีฝนเล็กน้อยภาคเหนือตอนล่าง บ่ายวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ฝนเพิ่มทุกภาค แต่ตกเป็นพื้นที่ส่วนน้อย ฝนมากสุดคือภาคเหนือและภาคใต้ แบบจำลองนี้เป็นเพียงคาดการณ์ไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ พยากรณ์อากาศวันนี้ สิบ พฤศจิกายน หกแปด ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมด้านตะวันตกของภาคเหนือและประเทศเมียนมา ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง สำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ เนื่องจากมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร